สบายดีน้องน้ำอ้อย
สบายดี
น้องน้ำอ้อยก็บ่สบายครับ สายโทรศัพท์เจ้าคือว่ามันเพพังอีหยัง มันเป็นจั่งใด
บ่ได้เลย
ฮะ โทรบ่มีเสียงเลยบ่ เปิดลำโพงได้ เปิดเพลงได้อยู่บ่
ได้
แต่ว่ายามโทรบ่ได้ยิน ต้องไปแปลงใหม่หั้นแหล้ว
ยังตายบ่ได้
ฮะ ซื้อโดนแล้วบ่
โดนแล้ว
จักปีล่ะ
ได้ 2 ปีนี้บ่ล่ะ
สอง
ซื้อจักเท่าใดล่ะ จักแสน จักพัน
3 ล้านปลาย
3 ล้าน โอ้ กับโทรศัพท์แพงอยู่ตัว 3 ล้าน ใช้ได้ 2 ปีพังซ้ำ ยี่ห้อใดล่ะ
ฮะ
ยี่ห้อใด
ไอโฟน 7
น่ะ ของมือสองบ่ โอ้ย สะพอแม่น
สอง
ไอโฟนเขาต้องเอาตั้งแต่ไอโฟน 11 เป็นต้นไป ไอโฟน 7 เออ โทรศัพท์เพิ่นพังครับ ไผอยากซ่อมให้น้องเพิ่นก็ได้เด้อ